อืม
วันนี้อีกช่วงนะคะ
มันซึม
เรื่องมันเศร้านะ
อันนี้ มาคุยกัน
จ้าเดิน
ไอซัก
เรื่อง
นะ
นี่คือโอยไอซัก
โฮลปันเตือด
น้ำเงิน
น้ำเงิน
สีน้ำเงิน
โฮลปันเตือดนะคะโฮลปัน
สีคราม
คือ
เตือด
อัน
แบบว่าจูน
โบราณโบราณสี
นี้เหรอ
ดัดล้อก็ดัดล้อใช่นะ
ธรรมชาติเนี่ย
อันนี้เหรอใช่ไหม
ผ้าผ่านการใช้งานแล้วนะคะ
นี่น้ำเงิน
สีน้ำเงิน
แต่ว่าสีสวยมากสียัง
นี่
นาน้ำเงิน
สวยมาก
นี่
นี่เหรอน้ำเงิน
สีธรรมชาติ
ใช่
ชาวบ้านสมัยก่อนเขาจะนิยมทำให้มันเข้มเข้มมาก
อ๋อ เข้มจัด
อืมงำ
ใช่ ออยเวียประเงิมนะ
อืม
อย่าทนอย่า
ดูไม่ออกเป็น
เวียทน
เจ็บ
สีน้ำเงินเนาะ
สีมันจะทน
เวลาอายุเวียมันเฮอร์
ผืนนี้เขาใช้งานนานมากแล้วนะนี่แต่ว่าแบบ สีมันสุดยอดมากเลยเนี่ยแล้วก็เป็นไหมน้อยหนึ่งกำมือเนี่ย ในไหมโบราณนิ้วสีสวยมากเลยถ้ามุมเนี้ยเนี่ยแสงมาอย่างเงี้ย สีสวยมาก
ขนาดเก่าแล้วสียังทนอยู่
คือเขาขมาหุ้ม
เมาหุ้ม
เธอใจเขาขมาหุ้ม
ขมาวหุ้ม ก็คือมัดโอบสี
ก็คือ
คือถ้าគេ ធ្វើខ្មៅឲ្យចម្រើនហៅខ្មៅ
ดำ
ท่านอ๋
ให้มัน
หุ้ม
อ
เป็นเขาเรียกอะไรนะจุดเด่นอ่ะก็คือตัวสีดำ
มาหุ้ม
เขมเมาเนาะ
มันจะดูเข้มขรึมไง
ใช่ใช่
มันจะดูขลัง
ดูคลาสสิกเนาะ
ใช่
สามตะโกนโอ้ยยิ่งสีนี้ทางนี้ยิ่งสวย
ยิ่งนานยิ่งคลาสสิก อยู่ที่คนชอบไง
อืมฝั่งนี้ยิ่งสวย
ผ้ามันเป็นรูแล้วมันบางจน นานแล้วเป็นร้อยปีแล้วค่ะ
นาน
อนุเอาผืนอื่นขึ้นมาดูบ้างสิลูก
พื้นสวยของน้องแม็กก่อนแล้วกัน
อืมอันเนี้ยสวยเนี่ย แต่เหมือนกับผ่านการใช้
สี
อันนี้
งานมาสุดยอด
ผ่านใช้งานมานานมาก
ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชน นี่
ร่องรอย
อันนี้ของใครนะพี่
ของยายภาพ
อ๋อ
มานุมูลัก
โทนเหมือนกันแต่รูปแบบ มันก็อันนี้เนาะ
สุภาพมานุมูลักนามสกุลเขา
จะมีจะอุยจะแตกต่างจากพื้นเมื่อกี้เลยเนาะ
อันนี้มันจะเป็นประโหดไง
กระโหเฮา
ใช่นี่ประโหดในสีออก
เมื่อประโบล
เนี่ยดูประโบหรือประโบ
กี
เขมรแถวเนี้ยค่ะของคน ละแวกชุมชนรอบเขาสวายตรงนี้จะ
ติดประตู ก็เรานี่
รายละเอียดยิบ
ของเรานี่
มันติดประตู
เลยนะคะเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้
เขาเย็บมือทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
คงเราพอแต่เด็กแต่ปูจะกับปูละตู
เย็บมือค่ะ
อือฮึ
ตีนเนาะ
จ้า
อันนี้เย็บมืออีกโอ้
เราแค่ใส่แค่
เจ็บบ้านเราของ
ยังไม่ขยับ
นี่
ผื
เลย
นนี้
ผืนนี้ของยายทวดเนตร
วันนี้อ๋อ
ของยายทวดเนตรนะคะ
เจริญรื่น
อันนี้ตุยคลัง
ตุยขลังจะลอง
อันนี้ก็นานมากนะคะแต่ว่าสังเกต
เนี่ยจ้องอันเนี่ยจอง
นาน
แจง
สีนะคะ
ตู้เนี่ยโอ้
ประมาณเต้
นี่ก็กันยี่ตุน
แจงบูนสดตู
ข้อนยายนิด
ท่านนี่
ข้อนยายนิดยายนิด ยายนิดออยใหญ่
ไหมเขาเส้นเล็กจริงอันเนี้ย
ออยใหญ่โอ้ยปอง
ให้ยายกวน
ให้ยายกวนแล้วก็มาจนถึงน้องพีเนี่ย
ยายกวนนี่คือคนที่มอบที่ดินให้สร้าง โรงเรียนวีรวัฒน์แล้วก็ขนส่ง
อ๋อขนลุกเลยเนาะยายใจดีจังเลย
คนนองเมือง
เนี่ยดูลักษณะการกระจายของดอกเนี่ยค่ะ ลักษณะการกระจายของดอก
ละเอียดมากค่ะ ละเอียดคลัง
ยายเจ้าเสนอ
จ้า
จ้า
จอกินึกตา
จ้าสวัสดีค่ะคิดถึงคุณปู่แล้ว
จ้า
ทีนี้อีกผืนหนึ่งน้องพี
เต้ ได้มาเรียกเพิ่มโฮก
ผืนนู้นผืนนู้นอันนั้น
แอบแซวย่า
อันนี้ไม่รู้จักชื่อว่ามาสมัยไหน
อันนี้มาพร้อมตะเลิก
ว่านาน
อัน
นานมาก
มาก
ผุพัง
ไม่รู้ว่าเป็นใช่ แต่สีนะดูสิคะสีธรรมชาติเนี่ยคว
ป่านนี้แล้วยัง
อุ้ยประ
ามงาม
สวย
โบสวย
ของสี
อยู่เลยเนาะ
มาก
ธรรมชาติเนี่ยค่ะ แล้วดูลายประโบสิคะเนี่ยสวยไหมสวยมากนะคะ
ความแตกต่าง
แล้วก็ดูลวดลายของโฮลปันเตือด
อืม
เคยเรียนกับหลายๆท่านว่านะคะว่าโฮลปันเตือด โดยท้องผ้ารายละเอียดบนท้องผ้าเนี่ยมีเยอะมาก มีหลายลายมากนะคะ
สีสันสวยมากค่ะ
สีสันสวยงามทีนี้เอาปิดท้ายด้วยโฮลปันเตือดของคุณทวดงึม
คุณทวดงืม
บ้านกระโทมอีไอ้ดังตารีบกลางเลยเว้ย <laughs> รีบกลางเลยเว้ย
เอ๊ะ รีบเนาะ ไม่ได้หรอกสวยอันเนี้ย
ลายมือนี่สวย แต่เขาใช้
พื้น
จริงๆสวย
ดอกเนาะเนี่ย
พื้น
เด่น
นี่คือโฮลปันเตือดสระกระตุมจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
ดูดีๆเหมือนเม็ดข้าวอ่ะ
เนาะเหมือนรวงอ่ะเหมือน
ใช่เหมือนรวงเม็ดข้าว
นี่แหละของปันเตือดบ้านกระทมจะเป็นแบบนี้ผืนนี้ยังไม่เคยนุ่งนะคะแต่อายุเป็น100
ค่ะ
ปีละ ย้อมครั่ง ครามประโหด
สวย
สวยมากสวยมากอันนี้เดี๋ยวจะนุ่งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ออกโอท็อปอีกเดี๋ยวจะนุ่งไปเมืองทอง
มีประโบนตี
ไปให้คนเห็นนะคะความแตกต่าง
เนี่ย เจ้ากระบองอ่ะ แต่อ๋อคือ
น่าไม่ขนาด
<laughs> ยายกลวงซ้อมกระบองหาย
ยายวิกตรุเอง
เยอะก็เอาจาแบบเตะ
โอ้
หมดทุกอย่าง
ไอ้แม็กก็ยังติดใจอยู่กับลวงกระใบนี้ใช่ไหม
ติดใจ
<laughs> โอเคอันนี้อีกช่วงหนึ่งนะคะเนี่ยอันนี้คุยเรื่องโฮลปันเตือด
เนี่ย จำตีเลือดตุ้มเจ